App Store และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงร้าน Infinite Gallery ที่พารากอนชั้น สอง นะคะ ร้านที่นำเข้าแว่นยี่ห้อต่างๆนะคะ จากทั่วโลกเลย และวันนี้นะคะ เราพูดถึงเรื่อง fashion ก็ต้องขาดไม่ได้นะคะ accessory อย่างหนึ่งที่ต้องมีแน่นอนนั่นก็คือแว่นตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตา หรือว่าจะเป็นแว่นกันแดดนะคะ และวันนี้ Apple มี ห้า ทรงนะคะ มาแนะนำ ห้า ทรง ห้า แบรนด์เลยนะคะ
There's gasoline in your heart. There's fire in mine. I know I'm never gonna like you.
ตัวแรกค่ะ ก็คือเป็นแว่นทรงไม้นะคะนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีนะคะ แล้วแว่นตัวนี้สมมุติว่าใครที่ไม่ชอบสีชมพู สามารถบอกเขาได้เลยว่า อยากจะเปลี่ยนแว่นเป็นสีอะไร ถ้ามองใกล้ๆเราจะเห็นรายละเอียดของมันนะคะ มันจะมีหลายๆชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยที่มีประมาณ เจ็ดแปด ชั้นนะคะ Apple ไม่แน่ใจแต่ว่าเราสามารถเลือกและเปลี่ยนได้เลย แล้วก็สามารถบอกกับทางร้านเลย เขาเรียกว่า customize นะคะ ถือว่า เป็น unique เป็นอันเดียวของเราเลย แล้วก็ใส่ออกมาก็เก๋ด้วย เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ เป็นไงคะ อันนี้ก็คือเซต สามสิบเอ็ด นะคะ ตัวแรกสำหรับใครที่อยากจะแต่งตัวน้อยๆ วันที่เราแต่งตัวน้อยๆ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าทรงมันดูใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นแว่นจากอิตาลีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ถือว่าเป็น unique อีกแบบหนึ่งของเขานะคะ ชื่อแบรนด์ว่าโคบูลัมนะคะ สามารถมาซื้อได้เลย เพราะว่าตอนนี้ที่เมืองไทยกำลังดังนะคะ ขายไปเยอะมาก เห็นเขาบอกมา ตัวนี้ก็เก๋ค่ะ อันนี้ Activist นะคะ อ่า อันนี้ขาจะดูแปลกๆ อย่างนี้ เป็น เป็นสองเหมือนแบบว่าเป็นแฉกออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าแว่นตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาอะไรก็ได้ เพราะว่ามันทำให้เข้ากับรูปหน้าเรา แล้วเวลาที่ใส่แล้วมันก็ทำให้มันกระชับด้วยนะคะ อันนี้ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ อาจจะดูแรงไปนิดนึง แต่ว่า Apple ว่ามันก็เก๋สำหรับใครที่แต่งตัวเรียบๆ บางทีเราก็เติมแว่นให้เป็น accessory แบบว่าแรงๆขึ้นมา มันก็ทำให้เราดูเก๋ได้ และ Apple รู้สึกแบบชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเขาดีไซน์มานี่ให้เข้ากับโครงหน้าของเรานะคะ เข้ากับ Asian เหมือนแบบ Asian fit อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขา มันก็พอเหมาะพอดี อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากอเมริกาค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ Apple ชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเอ่อ ที โอ ค่ะ นำเข้ามาจากเบลเยียมนะคะ และตัวนี้ที่เอามาแนะนำวันนี้ทรงอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว limited ของเขาเลยนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เซต เสื้อผ้าอาจจะแต่งตัวไม่ค่อยเอ่อเก๋เท่าไหร่ก็หยิบอันนี้มาใส่ได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีค่ะอ่า ตอนนี้เกาหลีกำลังมาแรงนะคะสำหรับเมืองไทย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาทำมาจากพลาสติก ที อาร์ นะคะ ซึ่งมันจะมีความยืดหยุ่นมาก นี่อย่างนี้เลย เขาเขาหักให้ดูแต่ตอนนี้ไม่กล้าหักนะ อ่ะเขาบอกว่ามันยืดหยุ่นมากเลยนะคะ แล้วสามารถที่เอาจะไปเล่นกับกีฬา extreme อะไรได้เลยเหมาะมาก และอันนี้ก็เป็น Asian Fit เหมือนกันนะคะ จริงๆตัวนี้มันจะมีหลายๆสี เราสามารถเปลี่ยนขาได้เลย บางทีเราซื้อแค่ตรงข้างหน้า กรอบหน้าเฟรมข้างหน้าไปนะคะ และได้เลนส์ได้เฟรมไป แล้วก็มีตัวขามันเราสามารถเปลี่ยนสีได้เพราะเขามีหลายสีมากเลยนะคะอันนี้เป็นแว่นจากเกาหลีค่ะห้าทรงนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าบางวันแต่งตัวสไตล์ไหนเราก็สามารถจะหยิบมาได้ แต่ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ที่แบบมาจากเมืองนอก หรือว่าเป็นแบรนด์ที่แพงนะคะ เราเลือกจากทรงแล้วก็เลือกจากความพอเหมาะกับรูปหน้าเรา แล้วก็กับการแต่งตัวของเรานะคะ App Store
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง